มาขึ้นเรื่องใหม่นะ
มโนกรรมสาม
พูดถึงเรื่องอกุศลกรรมบทเนี่ย เราคุยกันเรื่องของกายกรรมสาม เป็นเรื่องของการทำกรรมทางกายโดยมากนะ แล้วก็เป็นเรื่องของวจีกรรมสี่ ก็คือเป็นเรื่องของการทำกรรมทางปากนะคะ ให้เราเข้าใจว่าการทำกรรมที่ไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม ซึ่งอกุศลกรรมเนี่ยมุ่งหมายถึงเจตนาเจตสิกที่อยู่ในอกุศลจิตสิบสองดวงนะคะ เจตนาเจตสิกที่อยู่ในจิตทั้งหมดสิบสองดวงเนี่ยนะ เขาจะเป็นสภาพธรรมที่ไปกระตุ้นเตือนให้สัมปยุตธรรมที่ทำงานร่วมกันกับพรรคพวกนะ กลุ่มของตัวเองนั่นแหละนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำทางกาย คือการฆ่าการลักการผิดประเวณี แล้วก็การโกหก การด่าส่อเสียดเพ้อเจ้อ เป็นวจีกรรมสี่ และตอนนี้เนี่ยเจตนาเจตสิกที่ไปอยู่ในอกุศลทั้งหมดนะ จิตทั้งหมดสิบสองดวง ว่าโดยรวมเจตนาเจตสิกถ้าไปอยู่ในอกุศลจิตสิบสองดวง ถ้าเป็นเรื่องของการทำกรรมทางใจเรียกว่ามโนกรรมนะคะ เป็นเรื่องของมโนกรรม ทีนี้มโนกรรมเนี่ยที่ท่านแสดงไว้เนี่ยมีสาม มีสามทางก็คือ เออขออภัยอ่ะ เป็นสามเรื่องนะคะ เอ่อ มโนกรรมก็คือทางใจ กรรมที่เกิดทางใจมีสามเรื่องก็คืออภิชฌา อภิชฌาแปลว่าการเพ่งอยากได้
ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น
ตัวนี้เป็นโลภะเจตสิกนะคะ
ครับ โลภะ
โลภะเจตสิกที่อยู่ในโลภะมูลจิตแปด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเจตนาเจตสิกไปอยู่ในโลภะมูลจิตแปด เจตนาเจตสิกเป็นตัวกรรมทำให้โลภะกระตุ้นเตือนให้โลภะกับโมหะทำงานเป็นเหตุนะคะ โลภะเหตุโมหะเหตุ เหตุสองเหตุนี้นะคะ ทำให้การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทางใจเพ่งอยากได้ไม่เคยหยุดเลยนะ ไม่เคยหยุดเลยเพ่งอยากได้ แต่การเพ่งอยากได้นี่ ถ้าว่าโดยอกุศลตรงนี้นะ เป็นการเพ่งอยากได้ที่แบบว่า
ต่อหน้า
ชอบธรรมและไม่ชอบธรรมก็ได้
อืม อ๋อ
นะคะ คือถ้าเป็นการเพ่งอยากได้อะไรของใครแล้วไปซื้อหาเอาเองใช่ไหมคะ
ครับ
เราสามารถซื้อหาเอาเองเนี่ยได้เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยเป็นแบบชอบธรรม ก็คือไม่ไปลักไปขโมยใคร แต่ถามว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีไหม ไม่ดี
อืม
ที่บอกไม่ดีเพราะอะไร ต้องแยกกันระหว่างไปซื้อเอง ที่ไม่ได้ไปขโมยใครอะนะคะ
ครับ
กับการที่โลภะเกิดเป็นชวนะอย่างต่อเนื่อง ความอยากได้เกิดอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นการสะสมความอยาก
อืม
ซึ่งเรียกว่าสะสมบาปอกุศล เข้าใจใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่เป็นการสะสมแบบว่าอยากได้อะไรก็ไปซื้อ อยากได้อะไรก็ซื้อ ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างเงี้ย อันนี้โดยที่แบบไม่ได้ลักไม่ได้ขโมย เพ่ง เพ่งอยากได้แต่ไม่อยากได้อะไรของใคร อยากได้โดยการที่เอาเงินไปแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะ อันนี้บาปก็เกิดกับตัวเองเหมือนกัน บาปเกิดค่ะ จะบอกว่าเอ้ามันจะเกิดได้ยังไงในเมื่อเราไม่ละไม่ไปลักของใครเราต้องแยกว่าการที่เพ่งอภิชฌาเนี่ย โลภะตัวนี้เนี่ยมันเป็นเพ่งอยากได้แบบว่าไม่แบบไม่ถูกต้องก็ได้ ก็คือไปลักไปขโมย อยากได้แล้วเพ่งอยากได้เสร็จไปลักไปขโมยของเขาก็ได้ เพ่งอยากได้เสร็จก็ไปฆ่าเขาก็ได้ อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้นอภิชฌาก็คือความอยากได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพยาปาทะนะ นี่ก็เกิดทางใจเหมือนกัน เป็นมโนกรรมเหมือนกัน การเกิดทางใจของอภยาปา เอ่อ เป็นตัวพยาปาทะเนี่ยนะ
โทสะ
โทสะเจตสิกที่อยู่ในโทสะมูลจิตสอง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นโลภะโทสะเกิดขึ้นมาทุกครั้งโมหะก็ต้องเกิดขึ้นมา อย่าลืมว่ามีเจตนาเจตสิกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ครับ
เจตนาเจตสิกเป็นตัวกรรมนะ จะต้องกระตุ้นเตือนให้โทสะให้โลภะให้โทสะพวกนี้นะคะ ทำงานในส่วนของตัวเองไป นี้เรามาดูค่ะว่าการอธิบายมโนกรรมสาม อ่ะ อธิบายมโนกรรมสามนี่หนังสือหน้า หนึ่งสี่เก้านะคะ หน้าหนึ่งสี่เก้า เรามาดูนะคะ อ่า มโนกรรมสาม หัวข้อที่หนึ่ง อภิชฌา อภิชฌาเนี่ย โลภะเจตสิก เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรมั่งนะ คำว่าอภิชฌา นี้เป็นอภิปปะเชธา อ๋อ ท่านเอาบาลีแตกให้เรานะ อภิแปลว่าเฉพาะหน้า เช สระเอชอกระเชอใช่ไหมคะ
คิดถึง
เช แปลว่าคิดถึง นะ เวลาคุณรัฐเชใคร อย่างเงี้ยนะ
อืม
<laughs> นะ คุณรัฐ
เจ๊
คุณรัฐอย่าเชใครนะ
เจ๊ เช นะเช
เฉ
ไม่ใช่เยนะ
ไม่ใช่เฉ เออ เอา เอา
อืม
นะ เช แปลว่าคิดถึง เมื่อรวมกันแล้วก็คือคิดถึงเรื่องเฉพาะหน้า หมายถึงคิดเพ่งเล็งในทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเฉพาะหน้า แสดงว่าสิ่งนั้นต้องอยู่ตรงนั้นเนาะ เฉพาะหน้าก็คือ
เห็น
อารมณ์นะอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ก็คือรูปารมณ์ที่ปรากฏเฉพาะหน้า
ใช่ใช่
ดังแสดงว่า ประสัมปติง อภิมุขัง ชายตีติ อภิชฌา ธรรมชาติใดย่อมคิดถึงทรัพย์สมบัติของผู้อื่นอยู่เฉพาะหน้า ฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอภิชฌาองค์ธรรมได้แก่โลภะ เห็นไหมฮะ โลภะตัวนี้เนี่ยนอกจากมีความมีลักษณะนะ มีลักษณะที่เป็นความอยากแล้วนะ มีลักษณะอยากแล้วก็ยังเพ่ง เพ่งอยากได้ของผู้อื่นนะคะ อ่า เป็นเรื่องของปัญจารมณ์เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อภิชฌาเกิดขึ้นมาได้นะ ตัวนี้นะ โลภะมีสอง ธรรมิยะโลภะ
ทำ
ความพอใจอยากได้โดยชอบธรรม อธรรมิยะโลภะ ความพอใจอยากได้โดยไม่ชอบธรรม นี่ไง ถ้าโดยชอบธรรมนี่ไปแสวงหาซื้อหา ขวนขวายเอามาด้วยสุจริต ไม่ต้องไปลักไปขโมยของใคร ใช่ไหมคะ อันนี้มีการแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องของสุจริตนะ เป็นเรื่องของไม่ได้ลักขโมยอะค่ะ ก็เป็นสุจริตใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากได้ไหมอยากได้ เราต้องแยกคำว่าความอยากได้นั้นน่ะ มันไม่ดี ที่บอกไม่ดีเพราะว่าถ้าว่าโดยกิเลสเขาเป็นหนึ่งในกิเลสใช่ไหมคะ เออ เป็นการสะสมกิเลส อยากได้ครั้งที่หนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ความอยากได้ครั้งที่สองเกิดขึ้นมา ชวนะเกิดทั้งหมดเจ็ดขณะอย่างเงี้ยนะ แสดงว่าชวนะที่เป็นโลภะเนี่ยเกิดได้เจ็ดครั้ง เกิดดับเกิดดับเจ็ดครั้ง แล้วถ้าเราคิดตามหลักวิชาการดูว่า โลภะเจ็ดขณะ เกิดได้ สองพัน วิถีอย่างเงี้ย
ครับครับ
สองเจ็ดสี่
<laughs> เอาไปคุยกันดู เออ เอาไปคุย เอาไปคูณกันดูสิ
หมื่นสี่
<laughs> ได้เท่าไหร่คะ
หมื่นสี่
ไม่เลยค่ะ ได้เท่าไหร่
หมื่นสี่
เอา เอาเจ็ด เจ็ดคูณสองพัน
หมื่นสี่
อันนี้ยังน้อยไป <laughs> โลภะเจตสิกยังเกิดน้อยไป จริงๆมันเกิดมากกว่านี้ไง เออ มันเกิดมากกว่าสอง สองพันวิถี เกิดมากมาก เพราะว่ายังมีอารมณ์ทำให้โลภะความอยากได้เกิดอยู่ใช่ไหมคะ แต่เป็นความอยากได้ที่ ที่สะสมตัวเองเอาไว้ในใจ เป็นเรื่องของการสะสมตัวเองให้มีพลังอยู่ในใจ สะสมความอยากค่ะ แต่เกี่ยวกับเรื่องของเป็นธรรมิยะนะ เป็นธรรมิยะ ไม่ใช่เป็นอธรรม เป็นความสุจริตนี่แหละ แต่สะสมเอาไว้ บางคนบอกว่าเราไปซื้อไปหาเอาเอง เพราะเราอยากกินอันเนี้ย เราอยากได้อันเนี้ย มันผิดตรงไหน ผิดไหมคะ มันก็ไม่ได้ผิดหรอกใช่ไหม แต่มันก็สะสมสิ่งที่ความอยากตัวเองอะ จนความอยากเนี่ยให้จมอยู่ในวัฏฏะทุกข์อะ ความอยากทำให้จมนะ แล้วก็แหวกว่ายอยู่ในทะเลทุกข์อะ ก็คือจะบอกว่าทะเลทุกข์อะ มันไม่ได้แคบ <laughs> มันไม่ได้แคบ เพราะฉะนั้นโลภะเนี่ยจะพาสัตว์เนี่ยว่าโดยบุคคลแหวกว่ายอยู่ไม่เห็นฝั่ง ก็คือชอบอะไรก็แหวกว่ายอยู่ในบริเวณเนี่ยสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย ทะเลทุกข์เหมือนกับว่ามีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล่อ ล่อให้โลภะเนี่ยยังแหวกว่ายอยู่ในทะเลนี้อย่างเงี้ย มีสิ่งที่เก็บได้ตลอดเวลาเลย ไม่ยอมขึ้นจากทะเลทุกข์สักที ก็คือความอยากที่โดยชอบธรรมก็ได้นะคะ แต่ความอยากที่โดยไม่ชอบธรรม อยากเหมือนกัน อันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตโดยตรงนะคะ โดยทุจริตโดยตรง อันเนี้ยไม่ซื้อไม่ขอ นะคะ ไม่ซื้อและไม่ขอ คือไปฉวยเอาเลย ฉกเอาฉวยเอานะคะ อันนี้ไม่มีการอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรกับใครนะคะ อ่า ไม่ออกแรงอะไรใครละนะ ไปเอาเองเลย อ่า มาดูหน้าหนึ่งห้าศูนย์ด้วยกันค่ะ หนึ่งห้าศูนย์ ตามธรรมดาบุคคลโดยทั่วไปเมื่อได้ประสบเห็นในอารมณ์ที่ดีต่างๆ มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้น ย่อมมีความพอใจอยากได้ในอารมณ์เหล่านั้นด้วยกันทั้งสิ้น แต่ความ พอใจอยากได้ของบุคคลเหล่านั้น แยกเป็นสองประเภทคือ บุคคลประเภทหนึ่ง พอใจอยากได้ในสิ่งนั้นแล้วพยายามเสาะแสวงหาด้วยความสุจริต อันนี้มันเน้นอีกทีนะ เหมือนที่อาจารย์พูดตะกี้นะ อ่า ด้วยการซื้อแลกเปลี่ยนหรือว่าขอ การขอนี่ได้มาโดยสุจริตนะคะ ถ้าเขาให้นะ ขอก็คือ เป็นความสุจริตอยู่ ความพอใจอยากได้ของบุคคลนี้จัดเป็นธรรมะ ธรรมิยะนิยะ ธรรมิยะโลภะ ไม่ใช่เป็นอภิชฌาบุคคล อีกประการหนึ่ง เมื่อมีความพอใจอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเพ่งเล็งอยากได้ สิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองโดยไม่ชอบธรรมคือไม่ซื้อไม่ขอ อ่า ไม่อยากแลกเปลี่ยนอะไร คิดแต่เรื่องการขโมยการโกงการเอามานะคะ เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเป็นของตน พอใจอยากได้ของบุคคลประเภทนี้ เป็นอธรรมิยะ คือตัวอภิชฌา มานึกถึงบุคคลที่มีจิตใจที่แบบเขาหา สมมติว่าหาเงินมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ย แล้วไปแบบ เอาของเขามานะ ดูซิเหมือนฆ่าเขาตายทั้งเป็นเลยนะ เขาเนี่ยต้องเหมือนคนตายทั้งเป็นเลยนะ เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยนะ ณ ตอนนั้นนะ ร้องไห้ไม่ออกละ น้ำตาออกไม่ได้ มันไม่รู้จะออกยังไง มันเรียกน้ำตาตกใน ไปเอาของเขาซะจนไม่เหลือ ที่ดินที่ดอนที่นาที่ไร่ของเขาอะ บางทีเขาแบบความซื่อของเขาอะนะ คนเราเนี่ย ถ้าจะไปเอาของใครเนี่ย เพ่งอยากได้เนี่ย บุคคลคนที่เพ่งอยากได้ของผู้อื่นเนี่ย ก็ต้องคิดแผนการเอาไว้แล้วว่า บุคคลนั้นน่ะ จะไปเอาของใครเนี่ย คนนั้นจะต้องเหมือนเป็นเหยื่อ จะต้องรอให้เขาเอามาให้ได้ บุคคลที่เพ่งถูกเพ่งนั่นน่ะ เป็นเหยื่อ แล้วก็ที่ดินที่ดะที่นอที่นาที่ดินที่ไร่ สวนอะไรของพวกนั้นน่ะ ไม่ว่าจะผิดผลิตผลต่างๆ ที่เขาพยายามปลูกประคบประงมมานะ ก็ไปอยากได้ของเขา ไปลักไปขโมยของเขาเงี้ย คนที่ทำแบบนี้นะ เขาคิดว่าเขาทำเพื่อความอยู่รอด เขาต้องการให้ตัวเองอยู่รอด แต่เขาไปฆ่าอีกฝั่งหนึ่งตายทั้งเป็น คิดดูก็แล้วกันว่าทำร้ายจิตใจเขาแค่ไหน ถ้าหากว่าตัวเองต้องไปรับกรรม ที่ตัวเองได้กระทำแบบนี้เอาไว้ มันหนักหนาสาหัสมาก เพราะกว่าที่ตัวเองจะลงมือกระทำอะไรต่างๆ ด้วยความเพ่งอยากได้อะนะ มันต้องคิดข้ามวันข้ามคืน แล้วคิดได้แล้วจึงหาทางที่จะเอาของของเขามาเป็นของตัวเอง อันนี้แบบโดยทุจริตนะคะ ทุจริต เมื่อเอามาแล้วเนี่ย ก็มากินมาใช้ คิดว่าตัวเองก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน แต่ทีนี้คนที่ถูกกระทำ ตรงนี้แหละ บาปตัวเนี้ย เจตนาตัวเนี้ย จะทำให้ตัวเองเนี่ยสูญเสียอะไรหลายอย่างเลย ภัยต่างๆจะเกิดขึ้นกับตัวเองได้เนี่ย เรื่องการลักขโมยอะนะฮะ ด้วยความอยาก ด้วยอภิชฌาที่เพ่งอยากได้ของผู้อื่นนี่แหละ มันจะส่งให้ตัวเองมา แม้นเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย หากินเช้าค่ำ เป็นลูกจ้าง เป็นนายจ้างอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วถ้าตัวเองมีเงินมีทองได้พอสมควรประมาณแล้วเนี่ย ทรัพย์สินของตัวเองจะต้องถูกอันตรธานไปด้วยอำนาจของภัยต่างๆ ด้วยอำนาจของไฟไหม้ อำนาจของน้ำท่วม อำนาจของลมที่หอบเอาไปทั้งหมดเลย ถ้ามีบ้านหลังหนึ่งปลูกหลายล้าน สุดท้ายลมเนี่ยเอาไปทีเดียวหมดเลย ไม่เหลือโจรเข้าบ้าน
เข้าบ้านใช่
เพราะว่าเป็นพวกที่ ขโมยของเขาอยากได้ของเขาและเอาของเขามา ตัวเองก็ถูกกระทำเหมือนกัน ก็เรียกว่ากรรมสนองผล กรรมมาสนอง ตัวเองเคยทำอะไรเอาไว้มันมาสนองหมดด้วยภัยต่างๆ บางทีก็ราชาภัย ภัยเหล่านี้เนี่ย
ราชาภัย
คนที่ราชาภัยหมายถึงว่าพระราชาริบ ริบทรัพย์ค่ะ
อ๋อ
ริบ
คล้าย
มุ่งหมายถึงว่าตัวเองไปทำสิ่งเหล่านี้
ๆเขายึด
เป็นเรื่องของทุจริตนี่แหละ
อ๋อยึดยึดเนี่ยโอเคครับครับ
ใช่ค่ะ โดยอำนาจของผู้ที่เป็นใหญ่ที่ท่านแบบ อันนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะ ที่ราชาภัยเนี่ยนะคำนี้มาตั้งนานสองนานแล้วนะ
อืม อืม
ไม่ใช่เพิ่งมีนะคะ
ครับ
ก็คือมุ่งหมายถึงว่าที่เอามาพูดเนี่ยมันเป็นหลักวิชาการ หลักวิชาการที่เป็นเหตุเป็นผลค่ะ
ครับ
ว่าบุคคลใดก็ตามที่มีการเพ่งอยากได้ มีอภิชฌาอยู่ในใจมีจำนวนมาก ก็คือมีโลภะเจตสิกมีมากเหลือเกิน จนกระทั่งวันใดวันหนึ่งตัวเองมีกินมีใช้สบาย แล้วก็ประมาท ความประมาทเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย ถามว่าบาปที่จะต้องได้รับเนี่ยเกิดจากความประมาทไหม ใช่เลยนะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสูญเสียโดยที่แบบว่าคิดไม่ถึงกระทันหันได้เลย ภัยต่างๆมาแบบกระทันหันทันทีทันใดได้
อืมครับ
ทำให้ทรัพย์สมบัติสูญเสียไป นี่ก็เดือดร้อน ทีนี้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยถามว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนมากขนาดนั้นเนี่ย เขาตายทั้งเป็นน่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาลำบากใจมาโดยการถูกลักถูกขโมยมา ถามว่าคนที่สูญเสียตอนนั้นเนี่ย เขากินได้นอนหลับดีไหมล่ะ พอของเขาหายไปเนี่ยเขาบอกว่าฉันยังหลับสบายอยู่เลยมีไหมอ่ะ
ไม่ ไม่มีหรอกครับ
ไม่มี มีแต่คนร้อนใจทั้งนั้นใช่ไหม แล้วก็โกรธเกลียดกัน อาฆาตมาตร้ายต่อกัน สาปแช่งกันใช่ไหม เมื่อมีการสาปแช่งกันอย่างนี้นะ เพราะว่าความที่เขามีโทสะมากๆคนสูญเสีย
ครับ
เขามีโทสะเขาก็ต้องสาปแช่ง
ใช่ ใช่
แช่งชักหักกระดูก คนที่เอาของเขาไปเนี่ยโดนแช่งไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่าอภิชฌาไม่ได้เกิดกับบุคคลในครอบครัวเดียว เขาไปเอาของคนแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวนะ ไม่ใช่แค่คนคนเดียว เขาไปทำร้ายทำลายทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาไม่รู้กี่คนละ นับจำนวนคนไม่ได้ด้วยใช่ไหม การที่เขาได้มาเนี่ยเขาทรัพย์เสียทรัพย์สินเสียอะไรทุกอย่างเนี่ย อันนี้มันสมเหตุสมผลสำหรับเรื่องของการลักการขโมย เพราะอภิชฌาการอยากได้นะคะ ภัยต่างๆค่ะ ไฟไหม้